สนับสนุนโดย ไวตามิลทูโก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีตั๋วทั่วไทย Check in Thailand ค่ะ
Check in Thailand
รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตีตั๋วเที่ยวช็อปชิลกับออมสแกลใจบุญสวัสดิ์ค่ะ
ติ๊กวิรัตบุญเพชรค่ะ
แล้วก็ปอนวชิระรองรัตนพันธ์ครับ
และสำหรับวันนี้นะคะ ตีตั๋วเที่ยว
ตีตั๋วเที่ยว
เลิศไหม
ตีตั๋วเที่ยว
เลิศ
ไม่เลิศนี่ไม่ให้ออกนะ
เลิศเลิศแต่อุบไว้ก่อนไม่อยากจะบอก
เนี่ยแต่ว่าวันนี้เรามีเมลจากคุณผู้ชมทางบ้านอีกแล้วนะคะ
ครับ
นี่เลยค่ะ สวัสดีครับทีมงานรายการตีตั๋วทั่วไทยทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อโจ้ครับ
อื
ผมและเพื่อนๆชอบไปเที่ยวตามต่างจังหวัดมากๆเลยครับ
ม
โดยเฉพาะสถานที่ที่ให้บรรยากาศชาวบ้าน เช่นถนนคนเดินตามต่างจังหวัด พอจะมีที่แนะนำบ้างไหมครับ
อ๋อ
ผมและเพื่อนๆจะได้ตามไปเที่ยวและหาซื้อของที่ระลึกมาเก็บไว้ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอให้รายการเรตติ้งสูงๆครับ
อ๋อขอบคุณค่
อืมครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณโจ้แหมอุตส่าห์ส่งภารกิจมาให้
ใช่
ใช่ครับ
เราทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องจัดให้อยู่แล้ว
อ่า
แน่นอนค่ะคุณโจ้
ใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปปฏิบัติภารกิจให้คุณโจ้นะคะ เราจะไปตีตั๋วเที่ยวกันก่อน
ใช่
ใช่
ครับ
วันนี้ใครพาไปคะ
ติ๊กพาไปเอง
ไปที่ไหนเอ่ย
ที่ท็อปฮิตอย่างนี้ไม่บอกหรอก
ค่ะ
อ้าว
อ้าวบอกนิดนึงนิดนึง
ไม่เอา
นิดเดียว
ติ๊กอยากให้พี่อ๋อมไปดูพร้อมท่านผู้ชม
จริงเหรอ
อืม
จริงค่ะ
อ่ะโอเคได้ งั้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอเคไปเลยค่ะ
Right, turn off the lights. We gonna lose our minds tonight. What's the dealio? I love when it's all too much. 5 a.m., turn the radio up. Where's the rock and roll? Party crasher, penny snatcher. Call
ช่วงตีตั๋วเที่ยววันนี้ปอนพี่พามาที่นี่ดูบรรยากาศเป็นไง
อือหือ
ปางอุ๋งจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
ฮะ
โอ้โหเป็นไงอากาศกำลังดีเลยอ่ะเย็นสบาย
ตรงนี้นี่เป็นทะเลสาบนะครับผมว่าที่นี่นะครับเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบแบบมาเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยแบบโอ้โหบรรยากาศดีมากๆครับและข้างหลังผมดูครับบนน้ำยังมีควันขึ้นมาอากาศเย็นมากครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าพี่ติ๊ก
ไปทางนู้นเนอะ
โอเคครับ
ทะเลสาบปางอุ๋งมีลักษณะเป็นพื้นที่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่บนยอดเขาสูง ริมอ่างเก็บน้ำรายล้อมไปด้วยทิวสนสวยงาม บรรยากาศเหมาะกับการมาท่องเที่ยวพักผ่อนชาร์จพลังให้ชีวิตมากๆค่ะ และหากคุณผู้ชมมีโอกาสได้มาท่องเที่ยวในสถานที่แห่งนี้ ก็อย่าลืมช่วยกันรักษาความสวยงามแบบนี้ไว้ ให้นักท่องเที่ยวรุ่นต่อไปได้มาสัมผัสความงดงามกันนะคะ นี่เป็นไงปอนนี่เดี๋ยวพี่จะพาไปล่องแพชมบรรยากาศ
คือนอกจากที่นี่จะมีสถานที่ที่สวยงามเป็นธรรมชาติอย่างนี้ยังมีแพให้เราได้นั่งชมบรรยากาศด้วย
แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวพี่จะพาไป
โอเค
พี่ไปเลยค่ะพี่ไปเลยนี่จริงๆพี่ก็อยากจะพายให้นั่งอะนะ
โอเคครับ ผมขึ้นก่อนถ้างั้น
เฮ้ยงั้นไม่พายก็ได้ มันต้องใช้แรง
<laughs>
เป็นไงบ้างปอนพี่พามาวันนี้
บรรยากาศดีมากๆเลยครับสวยงามสุดๆเลยครับผมอยากจะบอกท่านผู้ชมครับ
ที่นี่นะเขาไม่บอกว่าให้นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นอนริมทะเลสาบอย่างนี้เลย
โอ้โหชิลมาก
แล้วแถมตอนเช้านี่ล่องแพนี่ดูแบบ โอ้โหวิวนี่รอบทะเลสาบอีกโอ้โห
ๆมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างครับ ก่อนหน้านี้ครับผมแอบเห็นครับมีพระมาเดินบิณฑบาตด้วยฮะ
ใช
โอ้โหสุดยอดเลยมีกิจกรรมเยอะมากๆครับอยากให้ท่านผู้ชมได้มากันครับ
่ แต่ถ้าใครแบบว่าไม่รู้ข้อมูลโอ้ยปางอุ๋งจะเต็มหรือเปล่าอะไรยังไง
นี่ ต้องทำยังไงครับ
สอบถามได้1672ค่ะท่านผู้ชมโทรไปเบอร์นี้เขาแบบบอกข้อมูลรายละเอียดเรียบร้อยเลย
โหสุดยอดจริงๆ
ข้อมูลเขาปึกจริงๆ
ครับ
แต่วันนี้เวลาเราหมดลงอีกแล้วช่วงตีตั๋วเที่ยว
ครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กรุงเทพดีกว่าค่ะไป เป็นไงบ้างพี่อ๋อมบรรยากาศเลิศมา
อิจฉามากๆเขาบอกเลยว่าเป็นสถานที่หนึ่งนะที่พี่อ๋อมแบบชื่นชอบมากๆปางอุ๋ง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับคนไทยนี่ควรจะไปนะครับโอ้โหไปตอนเช้าๆเนี่ยอากาศ
แน่นอนโห
ค่ะ
ดีมากไปดูแบบพระอาทิตย์ขึ้นตรงนั้นเนี่ยโอ้โหสวยมากครับ
เราไปล่องเรือชมทะเลสาบมาด้วยเป็นไงแบบว่า
เห็นหงส์หรือเปล่าไปที่นั่นน่ะหงส์นี่เป็นหงส์ดำนะคือหงส์เนี่ยเขามีหงส์ขาวหงส์ดำอยู่ที่นั่น
แต่ถ้าหงแดงนี่ลิเวอร์พูลนะครับ
เกี่ยวเลยอ่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าบรรยากาศยามเช้าเนี่ยหนาวเนอะอากาศ
โอเค
หนาวค่ะอากาศดี
ดี ใช่ไหมคะ
ครับ
ผู้แบบว่านักท่องเที่ยวชอบนิยมไปแบบว่ากางเต็นท์นอนอ่ะ
ใช่
ริมทะเลสาบ
นี่นอนเต็นท์กันสองคนเลยเหรอคะ
โอ้โหเต็นท์แทบพัง
ปอนดิ้นอ่ะปอนดิ้น
<laughs>
ไม่เต็นท์แทบพังนี่คือตัวเราใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
ปอนดิ้นนี่หรอ
อ่า ฮะ
แต่หวังว่าคนจะชื่นชอบนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ดีกว่ามาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะต้องกลับมาปฏิบัติภารกิจให้กับคุณโจ้นะคะ
อืม
สักครู่เดียวค่ะ
เกรซมาริโอโตโน่พร้อมยัง
พร้อม อยากกินถั่วเต็มเมล็ด
เอาไงดีอะ
นั่นไงถั่วเต็มเมล็ด
อ่ะโตโน่ ไวตามิลทำจากถั่วเหลืองเต็มเมล็ดให้โปรตีนอิ่มสบายท้อง สนุกได้เต็มเต็ม พวกเราเลือกแล้ว รักเลย
เที่ยวแบบไหนเมืองไทยยั่งยืน
เที่ยวไปอนุรักษ์ไป
เที่ยวด้วยกัน เที่ยวด้วยหัวใจรัก เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย